ดวงความรักแบบสุ่มของคนมีคู่นะจ๊ะ ชาวกรกฎเนาะธันวาคม 2568 นะจ๊ะ ท่านได้ไพ่ Temperance ท่านได้ไพ่ Ten of Cups แล้วก็ได้ไพ่ King of Cups สามใบนี้เนาะ แสดงว่าความรักเดือนนี้เนาะจะอบอุ่นมั่นคงเนาะ Temperance ก็จะเป็นการปรับสมดุลนะระหว่างกันให้ดีขึ้นเนาะ Ten of Cups นะก็มันก็หมายถึงว่าเนาะ ความสุขภายในบ้านและครอบครัวเนาะคุณกับคู่รักจะใช้เวลาในช่วงสิ้นปีกันมากขึ้นเนาะคิดว่ามันเป็นอย่างนั้นเนาะ แล้วก็ King of Cups เนาะ บ่งบอกถึงความเข้าใจมีความเมตตากันให้อภัยกันนะก่อนหน้านี้มีปัญหากันก็เดือนนี้เป็นเดือนที่เหมาะสมจะเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นอะไรใหม่ๆกันนะจะปีใหม่แล้วก็ลองกันชวนวางแผนปีใหม่เนาะมีเป้าหมายร่วมกันล่วงหน้านะความสัมพันธ์ก็จะแน่นแฟ้นกว่าเดิม